สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวนะครับที่ มีปัญหานะครับ เวลาเราคั่วพริกแห้งนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นฉุนนะครับ ไปรบกวน ข้างๆบ้านเรานะครับ เพราะว่าคั่วพริกแต่ละครั้งนะครับกลิ่นนี้ก็จะฟุ้งนะครับ ไปทั่วนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการคั่วพริกของเราไม่ให้มีกลิ่นฉุนไปรบกวนข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการ ติดไฟก่อนนะครับ จากนั้นเทน้ำมันพืชลงไป ครับก็ไม่ต้องเทมากนะครับ เอาแค่เราเกลี่ยให้ กระทะเปียกให้ทั่วนะครับ นี่ครับจากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปครับประมาณสามใบนะ นะครับก็ตามด้วยพริกที่เราจะทำการคั่วนะครับ นี่ครับวิธีนี้นะครับจะทำให้ เราคั่วพริกแล้วก็กลิ่นจะไม่ฉุน นะครับ ไปรบกวนชาวบ้าน ข้างๆครับ นี่นะครับวิธีนี้นะครับกลิ่นก็จะไม่คลุ้งนะครับ แล้วก็ทำให้พริกเรา มี กลิ่นหอมด้วยนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ